คลิปนี้อาจจะมีบางช่วงที่มีเนื้อหาที่หยาบคาย เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะครับ ผมเตือนแล้วนะ สวัสดีครับ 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 เออ คุณผู้หญิงครับ อยู่หรือเปล่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหล โอเค ไม่เป็นไรนะครับ งั้นสำหรับคืนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฮะ อะไรนะ อ๋อเหรอ อ๋อ โทษโทษครับ เอาพูดผิด พูดผิด โอเคนะ ผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในรายการ MaidBox กันอีกแล้วนะครับผม ก็ห่างหายไปนานตั้งสองเดือนฮะ ก็วันนี้โรงเรียนเปิดครั้งแรกนะฮะ ผมก็มาโรงเรียนนะฮะ แต่วันนี้ผมลืมใส่ชุดนักเรียนมานะครับ ดูผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้ใส่มาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วครับ ครูเขายังไม่เข้าคาบเลยนะครับ คุณผู้หญิงครับ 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 ท่อไม่ไม่มีใครคุยกับเราเลยว่ะทุกคน เขาว่าอะไรเนี่ยพันห้าอะไรเนี่ย พันห้า พันห้ามันน้อยไป ตอนนี้ต้องห้าพัน ผมอยู่ห้องหนึ่งเหรอ ผมอยู่ห้องสอง โอ้ย รู้สึกว่านี่จะห้องของผมนะครับ อืม รู้สึกว่าผมน่าจะเข้าห้องผิดนะครับ ห้องสองหรือเปล่าเนี่ย อ่า ใช่ครับ ห้องสอง เฮ้ ดีใจด้วย ผมไปเรียกครูดีกว่า เออ ครูครับ ไม่มีโต๊ะนั่งให้ผมเลยครับ เออ ผมสามารถนั่งตรงไหนได้บ้าง ครูไม่ตอบผมเลยว่ะ คุณครูครับ ไม่เป็นไรครับ ว้าว อุ้ย ครูสาวรุ่นใหญ่นะครับเนี่ย น่าจะใช้ G นะฮะเนี่ย G ไม่ ไม่ถึง จี จี นะครับ หมายถึงครับ จี จี Easy ประมาณนี้ ครับ ครับ อืม อ่า ตอนนี้มันตอนกลางคืนนี่หว่า เอ้า แล้วผมจะมาโรงเรียนทำไมวะ เออ มาโรงเรียนทำไมเนี่ย